คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุฎิดาชนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหมกันเมืองก็ยังคงดูอิรุงตุงนังกันไปหมดนะคะถ้าเปรียบกับความรักนี่ก็ไม่รู้ว่ารักกี่เศร้าเหมือนกันปกติรักก็จะมีสามเศร้านะคะอันนี้จะสี่เศร้าหรือห้าเศร้าหรือกี่เศร้าก็ไม่รู้เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเอาละ่ะบางคนก็มองว่าเอ๊ะส้มกับแดง DNA เดียวกันหรือไม่ บางส่วนก็หันไปดูแต่ภูมิใจไทยเขาก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งมาเพื่อไทยที่แตกออกไปดูเป็น DNA เดียวกันกว่าหรือเปล่าหันมาดูอีกพักหนึ่งพักกล้าธรรก็ถูกมองก่อนหน้านี้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาของเพื่อไทยแต่ปรากฏว่าพอแยกออกมาก็ถูกมองว่าเอ๊ะพอรยศถักหลังอะไรยังไงกันหรือไม่ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันยังไงคะ่ะ เพราะสถานการณ์ในเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วังใจก็ดูเหมือนว่าแดงจะเอาแน่ชวนส้มมาส้มก็ดูเหมือนจะร่วมด้วยแต่ในขณะเดียวกันการที่ส้มเนี่ยจยี้ในเรื่องของการปรับแก๊งสแกมเมอร์อะไรต่างๆนานา,นาหรือที่เราได้เห็นว่ามีการแฉเกี่ยวกับเรื่องของโคตา้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของโคตา้าของอ,องค์การทหารผ่านศึก แล้วก็ที่ไปพ่วงเกี่ยวกับทางส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยซึ่งมันอยู่ในการดูแลของพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะคะก็เลยมองว่าอันเนี้ยเป็นการจะไปตีกล้าธรรมเพื่อพุ่งเป้าทําให้ภูมิใจไทยได้คะแนนหรือเปล่าเพราะเพื่อไทยที่มีขาว่าวจะซื้อตัวกันมาจะมาอยู่กับกล้าธรรก็คงไม่กล้าถ้าชื่อเสียงไม่ดีอาจจะเป็น หวยไปออกที่ภูมิใจไทยก็ได้ความอีรุงตรงนางนี้เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพระเดชภูรีปฏิพานหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณพระเดชครับสวัสดีครับ,รบโอ้โหนี่เรียกว่าอะไรดีคะเนี่ยการเมืองมันไม่ไม่สามเศร้าแล้วนะมันไม่รู้ว่ากี่เศร้าต่อกี่เศร้าอันนี้เขาเรียกว่าความยอกย้อนใช่ไหมคะคือ การเมืองมันก็เรื่องความรักความชังไงนะรักกันก็อยู่ด้วยกันชังกันก็ตีจากแต่ว่ามันไม่ใช่ความรักความชังแบบุ่มสาวมันรักมันมีความรักความชังกันด้วยเรื่องของราของผลประโยชน์อไอ้ผลประโยชน์นี่มันเกิดจากอำนาจเพราะนั้นการที่คนเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยก็ปากก็บอกว่า อยากเสียสละช่วยบ้านช่วยเมืองอะไรก็่าไปนะทําเพื่อประชาชนแต่ว่าถ้าการที่ต้องเสียสละเข้ามาทํางานให้ประชาชนเนี่ยมันมาจากการต้องไปซื้อเสียงจากประชาชนทุ่มเทหาเสียงเลือกตั้งมันก็เป็นการลงทุนเพราะว่าถ้าคนจะเล่นการเมืองด้วยเหตุด้วยด้วยความความเป็นฮีโร่ โดยลำพังส่วนตัวเองเงี้ยมันก็ถือว่าอย่างนี้ใช่แต่ถ้าตั้งใจมาเล่นการเมืองแล้วก็จังตั้งใจสร้างความดีตั้งใจว่าสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนเพราะหวังว่าจะเข้ามามีอำนาจวาสนาเข้าถึงงบประมาณแผ่นดินอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่นักการเมืองก็จะมีสองสภาพที่ผมพูดเนี่ยมันก็มีแบบนู้นกับแบบนี้แต่แบบนูน้นอะ ที่มาจากการที่ตัวเองเป็นคนถูกประชาชนนิยมชื่นชมเนี่ยมันน้อยไงน,น้อยน้อยออถ้ามันน้อยสักสี่สิบหกมีคนดีสักสี่สิบไม่ดีสักหกสิบมันก็ยังพอลื่นไหลไปได้นะเพราะไอ้หกสิบที่ไม่ดีมันก็เก่งใจสี่สิบแต่ถ้าไอ้คนดีมันเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นห้าปอร์เซ็นในที่เหลือมันเก้าสิบห้าเป็นคนเป็นพวกแบบที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่หลอดอย่างยกตัวอย่างสมมติว่า วันนี้ถ้าพลเอกบุญศินพาดกลางลงมาเล่นการเมืองไม่ว่าแบบไหนรูปไหนเนี่ยเอานี่ถ้าลงผู้ว่ากรทมก็ได้เลยแล้วกันแม้ว่าจะอยู่ภาคภาคสองทั้งทัี่ไม่ต้องไปตองหาเสียงมาเลยนะคะเอาเขาเรียนเัเรียนในร้อยจปลในประเทศไทยในเรียนนักเรียนเตรียมทหารเขามีสิทธิ์ใช่ไหมอาจจะลงใน ถ้าตั้งพักอีกสานบ้านเฮาขึ้นมาเนี่ยถล่มทลายเลยนะคะปาติลิสก็มาก่อนแล้วอันแรกคือปฏติลิสเลยนะพอปาะปติลิสเนี่ยม,ม,ม,มือเมื่อกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมันแบ่งกันอยู่สองพักเองค,คือพักเพื่อไทยกับพักก้าไก่เขาแบ่งกันอยู่แค่สองพักเองวันนี้ถ้าเผื่อมาลงใหม่ก็อาจจะแบ่งกันระหว่างสองสามพักก็อาจจะเป็นพักของคุณบุญศินอาจจะได้เยอะหน่อยอืเพราะว่า พักเก้าไกลเนี่ยหรือพักอะไรอนาคตใหม่เนี่ยใช้เวลาเพียงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเองค่ะนะที่มาถึงมาพักหมายเลขหนึ่งเนี่ยแล้วได้สิบห้าสิบสี่ล้านเสียงจากปัติริศเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีเองถ้าคุณทักษิณรวมตัวกันนะแล้วเอาคนที่มีหน้าตาดีๆนะเป็นต้นว่า สมมติว่าวันนี้คนที่ออกในจอหลายคนเนี่ยที่เรตติ้งดีนะเออคือว่าคนที่เสพข่าวอย่างหน้าจอก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่เขาพูดบางคนมันก็ออกมาดูจ้าจ๋าหน้าตาสดทรงสวยงามแต่ที่มาที่ไปนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะก็เอาคนมาหน้าตาดีๆมาเนี่ยตั้งประกอบเอาคัดจากหน้าจอเลยเนี่ย คนไหนที่ดูแล้วออกรายการแล้วถี่ยิบออกรายการแล้วมีคนดูท่วมทน้นไปเปิดใน YouTube โอ้โหคนตามเยอะคัดพวกนี้มาสักสามสิบหกคนเอาคอ,อ,อ,อร์มอพอดีอะสามสิบหกกระทรวงพอดีพอดีผมว่าปฏิริษีจะมาก่อนเลยแต่นี้นะ้าถามว่า คะแนนศรัทธาเนี่ยเขาแล้วเนี่ยพักเก้าไกลก็ทำมาถึงหนึ่งร้อยสิบสองเสียงคะแนน <3 S 1> เขตใช่ไหมบวกสามก้าปฏิริษผมว่าวันนี้ถ้าเราคัดคนเนี่ยนะอ่าอ่างมีอ้าคุณมีเรังสีเนี่ยนะที่เลติกดูแล้วตาเงเลติกดีเลยนะเรืง<ช>สีค่งพวดขึ้นมาเลยอุ่นสินนะอาวันนี้โจกมาละอโจ๊กเข้ามาละ นะ<ม>ตำรวจพันธุ์ตุนเหลกอะไรที่คู่กับโจ๊กนี่ก็ออกทุกรายการเหม,มือนกันใช่ไหมคะ,ะมใช่ไหมถ้าเราคัดคนพวกนี้ออกมาแล้วบอกเฮ้ยมาตั้งพักกนันแสะกันวะน่ากลัวนะ<ม>น่ากลัวนะอย่างน้อยปฏิลิทนะค่ปะปฏิริทในน่ากลัวนะลงมาปั๊บเนี่ยน่ากลัวมากเลยถ้าเผื่อมีคนที่อยากจะเล่นแบบเนี้นะเ<ม>พราะว่ากขาเียว่าเนี้ กระแสกับกระสุนเนี่ยกระแสมันทาท่าจะเหนือกว่ากระสุนแล้วอ่ะใช่ไหมคะใช่ตอนนี้นะ huh. ผมบอกอย่างเงี้ยทีนี้ไหนไหนคุณพเด็ดมาทางนี้แล้วอะค่ะเลยอยากจะขอชวนวิเคราะห์นิดาโพหน่อยที่ล่าสุดเขาไปดูในส่วนของม,ม่่อพอสานผมไม่เชื่อพวกพวกนี้หรอก huh. เพราะการจะได้โพเนี่ยมันมันมันมาจากการตั้งคําถามอืมันมาจากการตั้งคําถาม,ม ม,มันก็โครงนี้ก็จะมีวิชาที่จะรู้ว่าจิตวิทยาในการตั้งคําถามแบบไหนเพื่อให้ได้ผลยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หผมเชื่อเรื่องกระแสที่จะเกิดจากหน้าจอนี้มากกว่าอเพราะนี่มันของจริงจงมันของบริสุดส่วนไอ้รักสามเศร้าสี่เศร้าระหว่างเขาเนี่ยก็ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ผลประโยชน์กับอำนาจเพราะความมันไม่กีิรังยั่งยืนน่ะ พร,พร้อมที่จะพร้อมที่จะรักพร้อมจะดีและพร้อมจะไม่ดีกันอ,อย่างคุณธรรมนัสเนี่ยเออก่อนหน้านั้นนะทั้งโลกเลยเชื่อกันว่าเขากับคุณทักษิณไม่มีวันไปจากกันอ,อันนี้หลังจากที่กลับมาอยู่กับคุณทักษิณไม่รู้ลหรใ,ในในความในทางในใน,ในทางความเชื่อ ของผู้คนในสังคมเพราะตอนแรกเขาไปอยู่กับลุงก่อนถูกไหมคะไม่ไหมแต่ลุงพระทักษิณไม่อยู่หลังจากกลับมาก็กลับมาอ,อ,อยู่กันเขาทักษิณไม่อยู่คุณทักษิณก็เคยเอ,อเขาเคอยู่กับทักษิณมาตลอดอแต่ว่าตอนที่ไปอยู่กับลุงก็เพราะเหตุคนว่าก็ถูกถูกถ,ถ้าจะพูดแบบ ม้าไม้เมืองทรอยหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นะก็ถูกว่าถูกเกมบังคับให้ไปอยู่ถ้ามาอยู่จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นขึ้นมาแล้วอำนาจมันอำนาจของสชนี่อำนาจมันเด็ดขาดนี่ถ้าจะเอาใครมาก็บอกต้งองถ้าไม่มาก็โดนก็เอามาใช้งานเรื่องของขอสชเป็นรัฐาธิปัดและมีมสี่สิบสี่ด้วยใช่ค่ะจะเอาใครมาอยู่ก็ได้ นั่นก็ไปเพราะความจาเป็นม,มาขราวนี้ก็มาม,ามาออกมาก็มาตั้งมามมมามาาต,ตั้งพักอะไรก็ตามแต่แต่คุณธรรมะก็ตอบคําถามนักข่าวว่าพูดไม่ได้อทําไมต้องไปงุนี้พูดไม่ได้แล้วก็อเอเนอกจากคำว่าพูดไม่ได้แล้วก็มีการพูดถึงโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์ แล้วก็ต้องออกจากคุณทักษิณเพราะถ้าไปคุณทำน้ำไม่ออกมาภาพคุณชัยก็ไม่มีสิทธิ์ใช่ค่ะใช่ไหมใช่ก็ไม่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกบังคับอีกครั้งหนึง่งถ้าจะถามอย่างนั้นอ่ะเพราะสิ่งที่เขาพูดคําว่าพูดไม่ได้นี่มันไม่ใช่มันเป็นการว่าถูกบีบถูกบังคับแล่ะไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ธรรมดาล่ะเป็นการภาวะจำยอมละวนะ อันนี้ก็มาแต่นี้ก็มาดูว่าทําไมภาคประชาชนถึงยอมเสี่ยงตายมาหนุนภูมิใจไทยอก็ต้องจําได้ว่าคุณปรินาเพิ่งติดคุกนะคดีที่ดินราชบุรีค่ะคุณธรทรกับครอบครัวก็มีเรื่องที่ดินที่ราชบุรีใช่ค่ะจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่ตัดสินอื แต่ก็พูดให้ให้เอาไปคิดกันเพราะาเราไม่ได้พูดให้เชื่ออมผมพูดให้คิดคะนะว่าถ้าคนต้องเสียแม่ตัวเองพี่สาวน้องสาวจะต้องมารับผลกรรับกรรมจากการเล่นการเมืองของเราคนเดียวเนี่ยบางครั้งมันก็จำยอมต้อง เพิ่ถอนบางเหลืองออกไปแต่นี้การจะการจะออกไปสนับสนุนพรรคที่รู้สู่เต็มหัวอกเลยว่าเป็นพรรคที่ไม่มีกระแสมันก็ต้องแต่งเรื่องให้ชาวบ้านาคือต้องทำให้ชาวบ้านเจ็บปวดน้อยที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงของเราใช่ไหมก็เพราะนั้นเขาก็อาจจะถูก ภพราะว่าบีบคั้นอีกแบบหนึ่ง mm hmm. นะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีคนที่อยู่ในอำนาจเนี่ยมันมีชนชั้นนำ mm hmm. กับ <Yeah. S 1> ชนชั้นสูงอา้าวเขาไม่ได้อยู่พวกเดียวกันเหรอชนชั้นนำมันก็มาจากข้างล่างขึ้นมานำมวลชนแต่คนชั้นสูงเนี่ยเข้ามาโดยอยู่แล้ว mm hmm. เขาเป็นอยู่แล้ว mm hmm. เขาอยู่ในสานะนั้นอยู่แล้ว mm hmm. ใช่ไหม mm hmm. ก็ เพราะนั้นมันก็ดูแล้วเขาก็มีเหตุผลหรือผมก็มาหาเหตุผลมาให้มาชี้แจงไว้และทำไมพรรคที่ต้องการจะไปอย่างเขาขาว,ขาวในทางการเมืองเล่นการเมืองโดยประกาศว่าไม่ใช้ตังค์แล้วเอาใครก็ได้มาเป็นสสเนี่ยนะเออมันก็ มันก็เป็นคำตอบคำถามอยู่แล้วส่วนรรคของคุณอนุทินเขาก็มีเรื่องมากมายที่จำเป็นต้องป้องกันตัวเรื่องหัสอวสวก,ก็ดีเรื่องเขาโดงก็ดีมแม้กระทั่งเรื่องบุกรุกที่ดินที่นู่นทนี่นี่ก็ดีม,มันก็กลายเป็นคดีความที่เขาต้องเลิกเล่นการเมืองถ้าเผื่อมันเป็นผลทางกฎหมายขึ้นมามแต่มันก็ต้องเลิกเล่นการเมืองอาจจะเรียกว่าอาจจะเป็น คดีความทางอาญาเพราะนั้นเขาก็ดิ้นสุดชีวิตเหมือนกันเพื่อเพื่อจะให้มีอำนาจและอำนาจนี้ก็จะมาช่วยปัดเป่าคดีความต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็อย่างท่เาที่เห็นว่าตั้งแต่คุณอนุทินขึ้นมาเนี่ยเรื่องของวสสวรเรื่องของเขากระโดงก็หายไปหายไปมันจะหายนานแค่ไหนก็ต้องรอดูนะว่า แต่ผมว่าอย่างนี้มันไม่ไม,มีวันหายหรอกถ้าถ้าเขายังคองหลุดจากอำนาจเมื่อไหร่มันก็กลับมามถ้าเขาจะใช้อำนาจในขณะน,นี้เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ก็ไม่ก็ยากเพราะว่ากฎหมายมันต้องแก้โดยสภาและสภาที่มีเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นพรรคที่มีกระแสนเนี่ยเขาคงไม่กล้าเสี่ยงเพราะนั้นเรื่องนี้มันคือไม่จบอาจจะรักสามเศร้าสี่เศร้าเนี่ยยังไงก็ไม่จบ เพราะว่ายิ่งดิ้นมันก็ยิ่งจมยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมเหมือนตัวอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ว่าที่กำลังเป็นเรื่องอื้ออึงอยู่ขนาดนี้เยอะแยะไปหมดกับกับเอ่อคนเอ่อกับคนชั้นสูงเนี่ยที่มาโดนเรื่องราวต่างๆงบี้ขยี้กันอยู่เนี่ยไม่ว่าโจกไม่ว่าใครต่อใครอัอชิอกอัชรักขึ้นมาบี้ไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่า พยายามจะต่อสู้แต่ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งจม,มยิ่งดิ้นคือตกไปในหลุมคนดูดแล้วเนี่ยทางที่ดีสุดคือนิ่งที่สุดให้จมช้าที่สุดร้อยคนมาช่วยถ้ายิ่งดิ้นตะกุยตะกายตัวยิ่งมุตลงไปเร็วใหญ่เพราะจะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของของกรรมแล้วกัน มันเป็นกฎแห่งกรรมนะใครทำดีมันก็เจ็บปวดน้อยไม่มีคนรังแกถ้าทำไม่ดีมันก็จะต้องสายเสียหายเอมากมายแต่เรื่องนี้ทำให้การเมืองไทยวันนี้มันอยู่ในจุดที่ถ้าจะนับจากถ้าจะนับว่าวันเนี้ยในรัฐภาไทยวันเนี้ยใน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 วิวของผมนะ ที่ทํางานการเมืองอยู่เป็นนักข่าวการเมืองมาเนี่ยหกสิบปีเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐสภาไทยตกต่ําที่สุดของที่สุดซึ่งก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยค่ะจะเรียนถามคุณผะเดชหน่อยว่าแคมเปญล่าสุดของพรรคประชาชนก็คือมีเทาไม่มีเราเนี่ยอันเนี้ย ตีตีไปที่คือบางคนมองว่าตีไปที่พักสองพยางก็ต้องถามพักประชาชนว่าพักภูมิใจไทยเนี่ยสีเทารลอสีขาวให้คังรับในใสายตาของพักประชาชนต้องถามว่ามีเทาเนี่ยแล้วเทานี่คือใครพักภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพักขาวเป็นพักโปร่งใส เป็นพักเทาหรือพักดำในสายตาของคนทั้งพักประชาชนคําตอบถ้าเขาถ้าเขาบอกว่าพักภูมิใจไทยเป็นพักขาวตัวเขาก็อาจจะเทาไเองอการออกแคมเปญน,นี้ลําบากตอนไม่ลําบากหรอกเพราะมันเข้ากับบรรยากาศก็เหมือนมีเขาไม่มีเรา<ม>เหมือนไม,ไม่มีสามปออะไรนะั่นแหละเ,เรื่องนี้คุณสัญญาสิระบุตเขาเอามาใช้คนแรก ในในพรรคประชาธิปัตยเนี่ยมีเขาไม่มีเราเนี่ยอะไรตอนนี้นก็มาก็กลายเป็นวลีที่มาใช้ในการในการเปลี่ยนในการมาหาเสียงกันเพราะมันก็เอามากระชากความรู้สึกของประชาชนนะมีเทาไม่มีเทาไม่มเราก็คือเราขาวครับแล้วสมมุติได้เสียงไม่ถึง250ร้อยห้าสิบคหรือก็ประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอีกเหมือนเดิม พักทุกพรกเขาคิดว่าเขามี250แดงแนัน่นนะถ้าเขามีโอกาสนะแต่วันเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าไอการที่มีระบบซื้อเสียงเนี่ยจำนวนมันถือมาเนี่ยถ้าการซื้อเสียงมันเกิน250ได้รัฐบาลก็มาจากรัฐบาลที่ประกอบด้วยเท่าๆการซื้อเสียง ก็เป็นโจรประชาธิปไตยไปไม่ใช่ประชาธิปไตยเพราะทำมาโดยการซื้อเสียงมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกต้องก็ต้องเป็นโจรธิปไตยไปแต่ถ้าเผื่อเต็มไปด้วยการไม่มีสิทธิ์ซื้อเสียงแล้วมีคะแนนมาอย่างขาวก็ต้องก็เป็นประชาธิปไตยงั้นสรุปว่าครบซ้อนยอกย้อนการเมืองไทยเนี่ย วันนี้ก็คือต่างคนต่างก็คบซ้อนกันไปหมดใช่ไหมคะก็ต่างคนต่างมีโลกของตัวเองอืมโรกหลายหลายใบโรกหลายใบต่างคนต่างก็คิดตอนนี้ก็คิดพรรคประชาชนก็ต้อคิดว่าเขาจะรวมกับใครถ้าเขาไม่ถึงถ้าเขาอยากเป็นพรรคเพื่อไทยก็คิดว่าถ้าเรามันตกต่ําขนาดที่ทุกคนพูดถึงว่ามันจะต่ํามากเนี่ยจะอยู่ยังไงจะต้องคบกับใครถ้าต้องกล้าทํา เพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็การการพรรคประชาชนออกไปข้างนอ,อกได้เขาอาจจะทำหรือเพราะเขาเป็นพักเดียวกันมาแล้วภูมิใจไทยกล้าทำเพื่อไทยเขาเคยเป็นมุมเดียวกันมาตลอดอใช่ไหมะตอนนี้ถ้าเผื่อมันมันไม่รับขันรวมกับพรรคประชาชนแล้วไม่หวาดเสียว ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงหรือให้จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนวะาาก็ว่ากันไปอีกทีนตอนนั้นกแ็แล้วแต่อารมณ์มแล้วแต่การเลือกตั้งของประชาชนแต่ถ้าประชาชนทั้งหมดในประเทศไทยในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยอยากจะดิ้นลนออกจากความเศร้าหมองในวันนี้อยากต่อสู้กับการคอร์รัปชันบนแผ่นดินในวันนี้ ก็ต้องอย่าเลิกซื้อสิเลิกขายตอนนี้ไอ้เลิกขายสิิ์ขายเสียงเนี่ยมันคงเลิกยากอะ่ะก็แนะนำไว้ตรงนี้เลยว่ารับเงินใครมาก็ลงทุกเบอร์ไปแล้วกัน <Ç ok> ไม่ได้เป็นบัตรเสียไปก็เลยแยกออกระหว่างไอ้บัตรที่ซื้อเนี่ยก็ลงให้เขาหมด <Sounds S 1> ก็เราเราคนซื้อเราบริสุทธิ์อ่ะรับเงินใครมาก็ลงให้หมด ไอ้พักไอ้อที่เรารับมานก็จะตายกันเองเพราะเป็นบัตรเสียแต่ถ้าคนที่ไม่ซื้อก็ไปลงตางความรู้สึกศรัทธามันก็จะเป็นบัตรดีแต่ถ้าบัตรเสียมันเกินบัตรดีแล้วค่ะคุณพาเดชะก็แล้วมันก็ไอ้บัตรดีมันก็อยู่บัตรเสียเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยก็คนไปลงใช้สิทธิ์แล้วอ,ะอ่ะเขาไม่ประสงค์อ,ะอ่ะหรือเขาลงไปแบบนั้นเขาเข,า,ขาบอกว่าเขาก็ใครรับตังมาก็ลงให้ให้เห็นเห็นว่าพักไหน ให้ตังไะไอ้ที่มันบัดเสียนี่คือพักจ่ายตังทั้งนั้นไงได้แยกยักให้เห็นเพราะเราพึ่งกตอไม่ได้นี่เราพึ่งไม่ได้เลยอ่ะใช่ค่ะจริงไม่ได้เลยอ่ะคนรู้ทั้งชาติทั้งแผ่นดินจับการซื้อสิทธิขายเสียงไม่ได้เลยขนาดมีเป็นคลิปนะคลิปให้เห็นกันจัดจะเลยก็ยังไม่มีความจริงเนี่ยการลงโทษเียพวก องค์การอิสระซึ่งมีอำนาจมากมายเนี่ยมันต้องมีการเอาไปเข้าคุกได้บ้างซึ่งก็เคยแล้วนะคะมันก็เพราะเคยก็ต้องให้คนพวกเดียวกันตัดสินคือพวกองค์กรอิสระด้วยกันมันไม่ใช่ที่อื่นเดยมันต้องให้แยกออกมาดิคููดินเอเดียวกันตัดสินกันมันก็จบเลยมันเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะใช่ค่ะแล้วมันก็ยิ่งวนกันอีกที่มีสวอตอนนี้ถ้ามาในระบบอื่นมันก็กลายเป็นยาวนาน คนสมัยสิปีหปียี่สปีขาดอายุความ,มไม่ได้มันต้องมาเนี่ยทีนี้จากสภาพการที่คุณพเดจบอกเนี่ยเราก็คงจะพอนึกภาพออกนะคะว่าถ้าเราได้นะักการเมืองแบบนี้มาเนี่ยสภามันจะเป็นยังไงการเมืองไทยจะเป็นยังไงเดี๋ยวในตอนหน้ามาขยายความกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาต้องขอกราบขอพระคุณคุณพเดจปุรีปฏิพานนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Thank you.